กัน
ไม่บอท M24 เมื่อกี้โอ้โห MK ซุกี้
เออมันอยู่บ้านจริงด้วยมันอยู่บ้านจริงด้วย
บ้านไหนบ้านไหน
บ้านหน้านี่แหละมันรถจอด
โอเคเห็นละ มันอยู่ในห้องน้ำอยู่ในห้องน้ำ อยู่ในห้องน้ำพี่เห็นตีนคนในห้องน้ำอ่ะ
เนี่ยห้องน้ำเล็กเลยนะ
ห้องน้ำเล็กห้องน้ำเล็ก
อ้าวหนุกดิ <laughs> หนุกดิ
ใช่มันนั่งอยู่ในห้องน้ำเล็ก แบบพี่มันบั๊ก <laughs> เออมันอยู่ในห้องน้ำเล็กเอายิงไอ้ยิงประตูเดี๋ยวพี่ยันระเบิดไอ้ยิงประตูให้ระเบิดเดี๋ยวมันพร้อมนะพร้อมนะ
เออ
เอายิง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 ระเบิดเลยพี่กลางระเบิดไฟเราเอาไปเด็กเอาไปเด็ก
อ่ะ
เอาไปเด็ก แบบพี่แม่งบัก เอ้ยแซมเฉยเลย
เออ
แบบพี่แม่งบักเห็นมันนั่งเนียนๆอยู่อะไอ้
เออ
กูจะโดนแบนด้วยวะ Hello
Cái này nhặt đút dạo thôi.
where you from
Nó dạo nó vào khi nó vào trong villa này. I'm from Việt Nam.
Hello
Hello.
Yeah, I'm from Thailand.
Okay.
โอ เค
I love Thailand. Thailand number one.
Yeah, I love Vietnam.
Ừ, kéo đi rồi.
Oh shit.
Ôi ôi.
Okay.
Thôi.
Kéo thằng đấy mò đâu ra chạy kéo đi nhanh thế nhỉ?
Thôi. Map này rất chủ quan, chết ngay.
Nó mò đâu ra.
โอ้ยเชี่ยโป help me
Ôi.
Holy shit hacker ว้าว hacker hacker
Ai? Ôi hack rồi.
Holy shit hacker ว้าว
Nó cứ đấu cơm nhưng mà
Holy shit
Gặp ngay ông hack chả đéo ông chạy đến nhanh thế đi.
โอ้ โอ้ยเหี้ยโปโง่ไอ้ควายเหรอ
Gặp ngay thằng hacker thì dạ.
แฮกเกอร์เยอะแฮกเกอร์
Ôi nó gặp nhanh vãi đái luôn.
đồng đội khác à?